สวัสดีครับ คนตำบลไหนเนี่ย ตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลโนนเมืองพัฒนาค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคแล้วนี่มาตำบลเดียวกัน
นี่อยู่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อนี่บ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้สบายเลย
ค่ะบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืมข้ามฝั่งถนนมา
ค่ะ
อืมคนเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ฝั่งนู้นตำบลอะไรฝั่งนู้นที่จะไปนะ
พระทองคำค่ะ
พระทองคำตำบลนะ
อำเภอพระทองคำ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ รอนานยังอ่ะ
รอนาน
อ๋อบ้านอยู่ฝั่งนู้นรอตั้งแต่เมื่อคืน
รอตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานคิดว่าจะมาทางนี้ใช่ไหม
ค่ะ
กลายเป็นว่าหลวงตาจำวัดที่โรงเรียนเมื่อคืน
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวหลวงตาใกล้จะถึงแล้วครับ
เวลาหลวงพ่อมา
โอเคครับ ขอให้รวยๆนะพี่นะ
ค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยที่บ้านทำอะไรกัน
ทำไร่ทำไร่
ทำไร่ทำนา
จ้า
นาไม่มี
มีนาจ้ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำเนี่ยทำได้เหรอ
น้ำฝนไง
อ๋อต้องรอน้ำฝน
เก็บเกี่ยวหมดแล้วจ้ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็ทำไร่ข้าวโพดทำไร่มัน
เออได้มันนะรวย
ไม่รวยหรอกจ้ามันเน่าหมดเลย
อ๋อนึกว่าอ๋อได้มันได้มันหมด
นี่ฝนมันดี
ได้มันหมดดังนั้นได้กตสได้
จ้า
อ๋อสู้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 ครับโอเคครับเดี๋ยวหลวงตามาถึงครับ
จ้า
ตัวเล็ก โบกมือหน่อย อ่าใส่กล้องหน่อยโอเคครับไปดูเลยหาค้นหา
ค่ะเพจของอะไรค่ะ
โอ้เยอะเลยตามรอย Channel
ตามรอย Channel
เนี่ยเนี่ยถ่ายตัวเล็กอยู่ตัวเล็กเรียนหนังสือยังลูก
สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
โอ้ตัวเล็กน่ารักมาก มารอหลวงตาเลยตัวเล็ก
มารอหลวงตาค่ะ
เออเขินกล้องก็เขินกล้องอย่าไปยุ่งกับเขา โอเคครับตามรอย Channel นะไปค้นดูนะกำลังคุยกับหนูอยู่ครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คุยกับอ่า ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาครับก่อนที่หลวงตาจะเดินธุดงค์มาถึงก็ หาเรื่องคุยครับสอบถามไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ ครับผมบ้านอยู่แถวนี้ไหม
อยู่ตรงนี้ค่ะข้ามถนนนี่
อ๋อฝั่งถนนนี่นะ อ๋อโอเคครับ ทราบข่าวมาจากไหนว่าหลวงตาจะเดินธุดงค์มา
ได้ยินเขาพูดกันมาแล้วค่ะว่าหลวงตาจะมาก็เลยยินดีต้อนรับจ้ะ
อ๋อโอเคทราบข่าวหลายวันแล้วนะ
จ้ะ
โอเคครับสาธุแทนหลวงตาด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หาเรื่องคุยไปเรื่อยก่อนจะหลวงตาจะมาเดินเดินธุดงค์มาถึงเนี่ย ก็ถ่ายให้เขาได้ดูเนาะบ้านอยู่แถวนี้เนาะ
จ้าจ้าเดี๋ยวนี้
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
จ้า
กล้าไปดูยูทูบมั้งเนี่ยกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
จ้าดูจ้า
ดูก็ช่องอื่นนี่ดีช่องนี้ช่องกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
อันนี้ช่องไหนคะ
ตามรอย Channel
โอเคค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ช่อง
ตามรอย Channel
โอเคนะกำลังคุยกับผมอยู่นะ บ้านอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
จ้าจ้า
ค่ะ
ทำไมต้องอยู่ฝั่งนู้นหมดผมถามมาทุกคนบอกอยู่ฝั่งนู้นหมดคุณพี่บอกอยู่ฝั่งนู้นด้วย <laughs> ฝั่งนี้ไม่มีคนเลยอ่ะเนี่ย
บ้านจริงๆเนี่ย
อ๋อนี่บ้านอยู่นี่เหรอนี่เหรอ อ๋อ บ้านแถวนี้ดูแล้วน่าอยู่เนาะ คน
ขยายถนนค่ะ
อืมถนนดวงดีเลยถนนสวยเลย แต่เมื่อเมื่อวานผมขับรถไปทางนู้นถนนปากทางออกสี่แยกแคบ
แคบตรงนี้ยังยังไม่ทำต่อ
ใช่ค่ะ
มันต้องเวนคืนต้องเวนคืนขยาย
ฝั่งทางฝั่งทางโน้นยังไม่ได้ขยายค่ะ
โอเคช่องชื่ออะไรนะ
ตามรอย Channel ค่ะ
อ้าวไปดูด้วยนะครับผมคุยกับน้องอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับอ่าโชคดีครับเดี๋ยวไปหาหลวงตาก่อนครับ